สวัสดีครับ ผมเอกดุลวิทย์ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลวังด้งอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมจะพามาดูที่ชายภูเขาเนี่ยครับนส3กครุฑเขียวนะครับ นี่นะครับ5 ไร่ 49 ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่2,500,000นะครับ เฉลี่ยต่อไร่อยู่ไร่ละ 500,000นะครับ ของอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างของที่ดินเนี่ยมันยาวติดโค้งไปเนี่ยประมาณ 100 เมตรนะครับ แปลงที่รกๆนี่เลย ส่วนแปลงข้างๆนี่ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ไปติดชายเขาของเพื่อนบ้าน เขามีประปาด้วยนะ เขาเรียกอะไรนะ บาดาลครับเนี่ยบ่อบาดาลนะครับ เขาขุดด้วยว่าได้ด้วยนะครับนี่ เป็นทางอย่างนี้เลยด้านหน้า ด้านหลังติดภูเขา เป็นลูกๆอย่างนี้เลยครับผม นี่แบบนี้เลย ส่วน ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ นี่ แบบนี้เลย นี่โล่งๆอย่างนี้เลยครับผม แปลงนี้ถือว่าสวยนะครับ คิดติดภูเขาเลยนะครับ นี่ครับ โอเค ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ